สวัสดีครับ พ่อใหญ่สัมฤทธิ์ปู่กับหลานน้อยนะครับผม อ่าตอนนี้ผมอยู่ที่ หนองสาธารณะหนองบัวนะครับผม วังมัจฉาหนองบัวนะครับ อ่าผมมา เอาคอมมาอัปเดตนะครับแล้วก็ อ่าพอดีน้องหนองบัวนี่อยู่ใกล้ๆกับร้านคอมผมก็เลยถือโอกาสมาอ่าพาพี่น้องมาแวะชมหนองบัวนะครับผม อ่าผมจะว่าไปเบิ่งนะครับ อ่าในอีกจากมุมหนึ่งของ อ่า สวนสาธารณะหนองบัว นะครับ อ่าอันนี้เป็นโซนทางด้านทิศเหนือนะครับ ทางด้านทิศเหนือของชุมชนหนองบัวก็มีเลน อ่าจักรยานนะครับสีน้ำเงินแล้วก็ เลนคนแลนนะครับสีสีนี้เป็นสองเลนนะครับ อ่าด้านนี้ก็ จะเป็นที่ จอดรถนะครับ ตัวนี้เป็นทางเข้าครับ ทางเข้าอ่ะ ก็จะเข้าไปอ่ะได้ข้ามสะพานไปเนาะครับ ในช่วงจังหวะที่ รอ สร้างลานคอมอัปเกรดเสร็จนะครับ ใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงสองชั่วโมงกว่าๆเนาะ จะจะรอเอาเลย บ่เที่ยวไปเที่ยวมาเนาะ โอ้โหเดินขึ้นมา เป็นสะพานที่ปูด้วยไม้เชละนะครับ มีอ่า ห้าวด้วยไม้ไม้ธรรมดานะครับ อันนี้เป็นไม้ธรรมดาแล้วก็มีเหล็กสแตนเลสเป็นระยะนะครับ น้ำใสสะอาดนะครับผมน้ำใสสะอาดดี นะครับ ก็คงจะเป็นช่วงยามมื้อแลง นะครับ ช่วงน้ำยามมื้อแลงคนก็ค่อยจะ มาพักผ่อนหย่อนใจ อันนี้เป็นป้ายนะครับจุดเช็คอิน อ่า หนองบัวอุดรนะครับผม พูนผมจะย่าง ย่างไปแล้วคงจะไปออกที่สะพานสะพานพุ่นนะครับ รถจอดที่นี่ อ่า ผมบ่เคยมานะครับ ที่ หนองหนองบัวนะครับ ผมยังไม่เคยมา อันนี้เป็นโดมมีเป็นรูปดอกบัวสีทองอยู่ในกลาง มีต้นจำปาออกดอกก็บ่ หลายปานใดดอกนะครับ มีศาลา นี่เป็นดอกบัวสีทอง นะครับ อันนี้เป็นดอกบัว มี อ่ายางหลอบได้ นะครับ ยางหลอบแล้วก็มีมีมีน้ำเป็นเกาะกลางน้ำ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ ย่างเล่นไปเรื่อยๆ มือสบายสบายอีกมือนึงนะครับผม มือสบายสบายว่างเว้นจากอ่า งานบ่ได้นัดลูกค้าก็เอา เครื่องมือเอาคอมมาอัปเกรด เอาคอมมาอัปเกรดเพื่อที่จะ ได้ต้อนรับลูกค้า อ่าเฮ็ดให้คุณภาพของเครื่องไม้เครื่องมือมันดีขึ้นเนาะครับ อ่ะย่างต่อ ขึ้นสะพาน สะพานที่สอง นะครับอันนี้เชื่อมไป ข้างหน้าเนี่ยจะเลี้ยวเห็นเหมือนกับว่าเป็น โขดหินหรือว่าเป็น น้ำตกจำลองบ่นะครับ เป็นป่าใหม่ ทางนี้ก็เป็นกังหันนะครับ เป็นกังหันน้ำ ทำให้น้ำสะอาด ทางด้านนี้ก็ เป็น หนองกระบอกกว้างนะครับ จะมีอ่าอยู่อยู่อยู่ใกล้ๆกับกับวัดนี่นะครับมีมีที่จอดรถอยู่หั่น เมื่อกี้ผมมาจอดพักอยู่หั่นล่ะ ก็เลยเออขี่อ้อมล่องเบิ่งนะครับผม อ่าลงสะพาน เป็นก้อนหิน เหมือนกับจำลองเป็นภูเขา อยู่นี่นะครับ เหมือนกับจะเป็นน้ำตกวะ จะพาพี่น้องย่างอ้อมไปเบิ่ง นี่เมื่อกี้ผมย่างมาจากหันเนาะ อืม ถ้ามองไป อ่า อีกด้านหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น ที่มองไปด้านนั้นนะครับจะเป็นศาลเจ้าปู่ย่า เป็นศาลเจ้าปู่ย่านะครับ นี่ก็จะไปขึ้นสะพานอีกหนึ่งไปทั้งคุณ อันนี้ อ๋อ อันนี้ทดสอบความ สามารถไหมนี่ แต่ผมคงจะบ่ไปหรอก <laughs> แม่นอีหลีนะครับ น่าจะเป็นที่ว่าจะเฮ็ดเป็นอ่า อ่างน้ำตกจำลองและเฮ็ดน้ำตกลงมาโขดหินนะครับ ตอนนี้จะเป็นที่สำหรับให้เดินเนาะ ที่เดินตับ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 ข้าง ข้ามไปคน เป็นคันเป็นคัน อ่ะ ไปลองเบิ่งนะครับ เออเก้าเมื่อเก้าหนึ่งพอดีนะครับนี่ เก้าหนึ่งพอดี เป็นเก้าหนึ่งเก้าหนึ่งพอดีนะครับผม อ่า น้ำตก น้ำตกหนองบัวแต่ไม่มีน้ำหรอกเนาะ อ่า เขาทา อ่า ตัวนี้คือชำรุดเนาะตัวแรก อ่า นี่ มันชำรุด อะ คงจะไม่เป็นไรเดินที่ตรงเป็นเสามัน อ่ะ ผ่านมาเรียบร้อย นะครับ หินเนี่ยคงจะเอามาจาก ภูเขาเนาะ เป็นยามเช้ายามแลง อ่า เป็นเอิ้นว่าเป็นปอดของ อ่า เมืองอุดรเลยก็ว่าได้นะครับ นอกจากหนองประจักษ์ศิลปาคม แล้วก็มีหนองฉิมนะครับ สวนสาธารณะหนองฉิม อ่า อยู่ใกล้ๆกับแยก อ่า แยกสามพร้าว ไฟแดงสามพร้าวนะครับ ใกล้ๆกับ อ่า บ้านเราบ้านเดือ อันนี้อยู่หนองบัวนะครับ อยู่ข้ามทางรถไฟมา ทางออกสกลนะครับผม ยามเช้ายามแลง ก็คงจะมีประชาชนพี่น้อง ที่รักสุขภาพ ก็ออกมาย่างออกกำลังกาย หายใจสะดวกนะครับ อากาศปลอดโปร่งแล้วก็ บ่ค่อยมีเสียงรถเสียงลา อ้าว ขึ้นสะพานอีกนะครับ ขึ้นสะพานอีก สะพานข้ามคลอง นะครับ สะพานข้ามคลอง การขึ้นสะพานลงสะพานก็ถือว่า เป็นการออกกำลังกายอีกแบบหนึ่งนะครับ แล้วเราก็จะ ข้ามไปข้ามสะพานนั่นแล้วก็ เป็นทางออกนะครับผม ที่ผ่านมา ที่ผมย่างข้ามเป็นขั้นเป็นขั้นก็คือตัวนั้นนะครับ ลงสะพานนะครับ นี่ก็คือลง วังมัจฉาเพิ่นเอิ้นว่าวังมัจฉา วังมัจฉาหนองบัว นี่บ่เพิ่นเอิ้นวังมัจฉา นี่รูปปลานะครับ เป็นสระน้ำ รูปปลาโลมาเล่นน้ำ สองตัวต่อกันก็มีแต่น้ำเขียวครับตัวนี้ น้ำในสระนี่เป็นน้ำสีเขียว นะครับ โอ้ปลาบ่อนตัวบักใหญ่เลย ผมจะพาไปส่องเบิ่งทาง ทางด้านนั้นจะเป็น ศาลเจ้าปู่ย่า ทางนั้น ที่เห็นอยู่ฝั่งพุ่นนะครับ เป็นศาลเจ้าปู่ย่า ฝีไม้ลายมือของผมก็ได้ฝากงานไว้อยู่ อ่าหม้องนี้มีอยู่สี่เพลงนะครับผม ถือว่า ได้มีโอกาสได้เฮ็ดเพลงให้เพิ่นอยู่นะครับสี่ สี่งานเพลง อ่าได้รับการติดต่อแล้วว่าร้องหรือว่าประสานงานโดยคุณ ต้นตระกูลไทยนะครับผม คนที่ร้องเพลงของดีเมืองอุดร ไปไหมงามงอนไปเที่ยวอุดรบ้านพี่นั่นแหละครับ ซุ่มบ่ได้นะครับผม ก็เป็นที่ ท่องเที่ยวหรือว่าเป็นสถานที่ สักการะบูชา แห่งหนึ่งนะครับ ถ้าย่างไปอีกอะ อ๋ออันนี้เป็นตาฟังแล้วนะครับก็คือเลียบถนนเลียบถนนแล้วก็ออกไปด้านโน้น อ่าส่วน ร้านคอมร้านคอมจะอยู่แถวนี้นะครับ ประมาณประมาณแถวนี้แหละ ที่ผมไปซ่อมคอมก็อยู่ บ่ไกลนะครับผม <sighs> ดีท้อใจนะครับผม มาพักผ่อนหย่อนใจ วันนี้มาคนเดียวนะครับผม มาคนเดียวไม่มีมินตรามินตราก็ยังอยู่ที่สปป.ลาวอยู่นะครับผม ก็คงอีกมือสองมือคงจะได้กลับมานะครับมาถ่ายคลิปคู่กันคือเก่านะครับชีวิตรักต่างวัยไทยลาวรักข้ามโขง เอามื้อนี้ผมพาพี่น้องมา ชมบรรยากาศของอ่าวังมัจฉาสวนสาธารณะหนองประอ่าหนองบัวนะครับผมอ่ะเจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้สวัสดีครับ